สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ทำ YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถามว่า ยังทันอยู่ไหมนะครับยังทำได้ไหมนะครับแล้วก็ยังจะสามารถผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube ไปได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับรับฟังนะครับฝากนะครับผมจะฝากขอฝากหน่อยนะฮะฝากช่อง YouTube นะครับช่องใหม่ของผมด้วยนะครับนั่นก็คือกินง่ายสไตล์แม็กนั่นเองนะครับผมเกี่ยวกับอ่าผมจะทำเกี่ยวกับการทานอาหารนะครับกินอาหารสารพัดเมนูนะครับที่อยากจะกินนะครับถ้าใครชอบนะครับสไตล์การทำคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าสไตล์คลิปเป็นการทานอาหารแบบนี้นะครับก็ฝาก ไปกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบนะอันนี้คือไม่ได้บังคับนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกินง่ายสไตล์แม็กนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับถามว่ายังทันไหมนะครับในการทำช่อง YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่ายังทันนะครับยังทันนะครับยังไม่สายเกินไปสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มทำช่อง YouTube ในปีนี้นะครับแต่ว่ามันมีแต่นะครับมันมีแต่คือว่าทำในช่วงนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะอืดหน่อยนะครับผู้ติดตามขึ้นช้าหน่อยผู้ติดตามอืดหน่อยนะครับแล้วก็ยอดวิวขึ้นช้าหน่อยไม่ค่อยมีคนดูคลิปประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนดูนะครับ มันน้อยนะครับตอนนี้คนทำเยอะนะครับคนทำ YouTube เยอะมากนะครับจำนวนคนทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทำให้ไม่ค่อยมีคนดู YouTube นะครับส่วนมากเขาจะหันไปทำกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ทำ YouTube กันหมดแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าทันไหมนะครับก็จะมีคนที่ทำ YouTube นั่นแหละนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับที่ดูแลกเปลี่ยนยอดวิวกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แลกเปลี่ยนยอดซับกันอะไรแบบนี้นะครับก็อย่างผมก็ทำ YouTube นะครับผมก็ไปดูช่องอื่นนะครับก็ไปกดติดตามให้เขาเหมือนกันนะครับถามว่ายังทันไหมมันทันแน่นอนครับมันไม่มันไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับถ้าเราเริ่มถ้าเราลงมือทำนะครับคำตอบมันจะมาเองนะครับทุกคนแต่ มีแต่อีกแล้วนะครับ ถ้าเราอยากผ่านไวๆนะครับอยากผ่านไวๆนะครับผมแนะนำนะครับ อ่าให้ใส่ใจกับรายละเอียดของวิดีโอนิดนึงนะครับให้ทำมันออกมาให้ดีที่สุดเต็มความสามารถของเรานะครับแล้วก็ทำปกให้มันสวยๆนะครับล่อตาล่อใจคนดูนะครับ ทำให้มันดึงดูดคนดูนะครับแล้วก็ลงคลิปสม่ำเสมอนะครับลงทุกวันถ้ามีเวลาถ้าไม่มีก็ลงให้มันสม่ำเสมอนะครับลงให้เป็นเวลานะครับแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องนะครับอย่าหยุดนะครับถ้าเราหยุดปุ๊บ อ่าคนดูเขาก็จะหยุดด้วยนะครับเราก็ต้องขยันทำมันต่อไปทำไปเรื่อยๆนะครับโอกาสมันมีให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะคว้ามันหรือเปล่านะครับทุกคนต้องขยันแล้วก็สู้นะครับในสมัยนี้ต้องขยันแล้วก็อดทนแล้วก็สู้เท่านั้นนะครับเพราะว่าคนทำมันเยอะมากนะครับแข่งกันเยอะมากนะครับตอนนี้เราอาจจะบวกความอดทนนะครับบวกความขยันเข้าไปหน่อยนะครับในยุคในสมัยนี้นะครับเพราะว่าคนทำแข่งกันเยอะมากนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับขอให้สู้กันทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับขอให้ผ่านกันทุกคนนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนก็ยอดซับถือว่าอืดพอสมควรนะครับ ถ้าเราลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ มันจะมีโอกาสมากนะครับ มีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ค่อยลงคลิปนะครับจำไว้นะครับ คือลงคลิปให้มันสม่ำเสมอแล้วลงทุกวันนะครับ ลงต่อไปนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ โอกาสมันจะมีมากกว่าคนที่ลงบ้างไม่ลงบ้างแน่นอนครับ เชื่อผม ประมาณนี้นะฮะสำหรับการทำ YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทันแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนลงมือทำนะครับคำตอบเดี๋ยวมาเองนะครับ ทุกคนครับ ขอให้สู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ